ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนานะคะออกมาจี้ให้ตำรวจนั้นประกันตัวพระอลงกตเกรงว่าตำรวจจะจับสึกโดยอ้างว่าช่วงถูกจับตอนตีหนึ่งหลวงพ่อกำลังจะกลับกุฏิค่ะส่วนว่าเงินแสนที่พบเนี่ยเตรียมเอาไปจ่ายค่าแรงงานคนงานนะคะแล้วก็ออกมาติงสื่อเรื่องการเสนอข่าวว่าทำให้พระอลงกตนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะเป็นความเคลื่อนไหวก่อนที่จะลาสิกขาเนี่ยนะคะที่กองบังคับการกองปราบปรามนายประพันธ์กิติฤดีกุลเลขาธิการองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพมาชูป้ายข้อความจอนนี่มือปราบบุกรุกป่าข้อหาหนักได้รับการประกันตัวจับตาดูว่าหลวงพ่ออลงกตจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ที่ผ่านมาทำไมเมื่อพระสงฆ์ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดจึงไม่ได้รับการประกันตัวนายประพันธ์บอกว่าเพื่อเอ่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพระอลงกตหลังจากถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวตนเองมองว่าการกระทำดังกล่าวไม่ยุติธรรมต่อพระสงฆ์เพราะระบบของประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาที่ผ่านมาก็ทำให้พระสงฆ์รูปอื่นๆต้องลาสิกขาบางรูปกว่าจะได้กลับมาดำรงสมณศักดิ์ก็ใช้เวลาหลายปีพร้อมกับมีการติงการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนที่ทำให้พระอลงกตเสื่อมเสียชื่อเสียงและไม่มีโอกาสได้ออกมาชี้แจงรวมไปถึงพระรูปอื่นๆด้วยจนทำให้คนเข้าวัดทำบุญน้อยลงลดลงไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้ส่งผลเพียงแค่ต่อคณะสงฆ์พระพุทธศาสนาแต่ก็ยังส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศและกระทบต่อเศรษฐกิจอีกด้วย ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าและในช่วงเวลาที่หลวงพ่อถูกจับช่วงตีหนึ่งนั้นน่ะเหมาะสมหรือไม่นายประพันธ์อ้างว่าได้คุยกับลูกศิษย์วัดบอกว่าหลวงพ่อกำลังจะเดินทางกลับกุฏิแต่ไม่ทราบว่าเดินทางมาจากไหนส่วนเงินหลักแสนที่ไปเจอในรถลูกศิษย์บอกว่าหลวงพ่อเตรียมจะเอาไปให้คนงานเพื่อจ่ายค่าจัดกิจกรรมและเมื่อคืนหลวงพ่อก็ยังไปดูความเรียบร้อยของกิจกรรมด้วยผู้สื่อข่าวยังซักต่อไปว่าแล้วเหมาะสมหรือไม่ที่หลวงพ่อออกไปในช่วงเวลาดังกล่าวเพราะยังอยู่ในช่วงเข้าพรรษาและเป็นถึงพระราชจำเป็นจะต้องลงไปจ่ายเงินด้วยตัวเองอย่างนั้นเลยหรือนายประพันธ์บอกว่าพระอลงกตเป็นพระนักพัฒนา อย่างไรก็ตามนะคะยืนยันว่าสาเหตุที่เดินทางมาที่นี่เพราะว่าตนนั้นอยากจะร้องขอความเป็นธรรมเพราะเกรงว่าพระอลงกตจะไม่ได้รับการประกันตัวเหมือนกับคดีอื่นๆค่ะ